สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เดือนมีนาคมนะครับ วันนี้ผมสิพาพี่น้องนะครับ ผมมาไปอ่าย่างไปเที่ยวแถวลาดกระบังแถวสุวินทวงศ์นะครับ อันนี้สิเป็นแหล่งถ่ายรูปเนาะของน้องๆของพี่ๆของหลายๆคนนะครับ ชื่อว่า Harajuku อยู่ตรงสุวินทวงศ์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับเพื่อนๆ อ่าตัวนี้เขาจะจำลองนะครับเมืองที่ญี่ปุ่นนะครับ น่าจะเป็นที่โตเกียวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่นี่ไอ้ก็จะมีอ่าจำลองนะครับ พื้นที่ก็กว้างขวางนะครับผม แล้วก็จะมีร้านรวงนะครับต่างๆนะครับ บรรยากาศก็สิคือญี่ปุ่นเลยครับพี่น้องก็สิมีคลองนะครับ คลองอ่าน้ำไหลเขาก็จะผันน้ำจากด้านหลังมันเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงท้ายๆของคลิปอะมันจะมี
แค่นี้เองเนาะไม่ได้เยอะมาก
ไอ้คลองเป็นอ่างเก็บน้ำอะนะครับ ออกไอ้อีกอีกอีกใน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 อีกคลิปหนึ่งคือต่อกันเนี่ยนะครับนะนะครับ ก็จะมีบรรยากาศขนาดห้องน้ำก็ยังเป็นอ่าบรรยากาศเป็นญี่ปุ่นมีต้นไผ่นะครับเนาะช่วงนี้ไปญี่ปุ่นบ่ทันได้นะครับเนาะผมก็เอ่ออาจจะกังวลเรื่องโควิดนะครับเนาะก็มาเบิ่งนึกถึงความหลังที่เคยไปเที่ยวญี่ปุ่นกันแล้วกันนะครับ เอามาฝากนะครับก็มื้อนี้ผมเว้าบ่ย่นบ่ยื้อเว้าบ่โดนนะครับผมก็จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝาก Subscribe นะครับ ช่องตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ผมแหน่เด้อครับเด้อขออนุญาตเว้าอีสานนะครับเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เบิ่งจนจบคลิปนะครับผม ขอบคุณครับ
My thing, mother. My thing, mother. Rolls Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight, long weave sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight, long weave sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight, long weave sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight, long weave sold in, say it again, sold in, make that money, throw it in, booty bouncing, go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina.